เพราะทำกันไม่กี่คนที่อยู่ในห้องแห่งนี้นะฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ร้อนแรงซ้ำมาที่วัดบางยะแพรกอีกเรื่องหนึ่งนอกจากทิดอ๋องข้างหลังนี้ฮะ
ครับ
พอฟังแล้วฉันขอยืมท่า
อะไรฮะ
ท่านอดีตเจ้าอาวาสหน่อยเถอะ
โอ้โห
เส้นเดียวไม่น่าพอ
หัวจะปวดจริง
ใช่
เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วผ้าเหลืองจะยังไงต่อคุณผู้ชมเดี๋ยวรอก็แล้วกันเพราะว่าตรวจปัสสาวะด้วยแล้วก็ตรวจอีกหลากหลายเรื่องราวเลยนี่คือการกู้วิกฤตศรัทธาให้พวกเราเนี่ยกลับมายกมือไหว้พระได้อย่างสนิทใจนะคะเดี๋ยวสลับอารมณ์เปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าหัวจะปวดพอและเรื่องนี้มาดูเรื่องราวของความรักกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมรักกันจนแก่เฒ่าถ้าพูดแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลายาวนานนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้อนวัยเอารักกันแบบสมัยยุคดึกดำบรรพ์ไปที่งานนี้ค่ะ
ดีในการเป็นคู่สมรสรักกันพันปี ผูกป่า
ที่ตั้งใจ
เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่มีคนพิสูจน์เรียบร้อยแล้ว co-producer พี่นุชเนี่ยอำนวยความพร้อมไว้เลยฮะพี่นุชเนี่ยได้ผัวคนปัจจุบัน
เดี๋ยว
อะไรฮะ
ได้จากที่นี่เลยเหรอ
มาไหว้ย่านาค
ไปขอที่นี่
แล้วจากนั้นมาได้ผัวเลยและคนของข่าวเช้าอมรินทร์ทีวีเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเล่นของทุกคน
งั้นเอางี้ฉันไปก่อน
อะไรฮะ
ไปไหว้
เดี๋ยว
ใจเย็น
จบรายการ
ค่อยๆไปก็ได้
กลัวไม่ทันเลย2 วันนึงอ่ะ
เราก็คนเล่นของกันทุกคนจริงๆนะฮะ
เดี๋ยวต้องไหว้บ้างแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะมาเดี๋ยวดูเรื่องนี้กันบ้างหมึกช็อตกินกันหรือยังคะที่เอาปลาหมึกเป็นๆมาจุ่มลงไปในน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วมันก็ดิ้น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 อยู่แบบนี้แม้ว่าล่าสุดจะออกมาเตือนเรื่องพยาธิแต่ไม่มีขยาดเลยตามช่วงหน้าค่ะ
เราเลือกอาหารออร์แกนิกได้ แล้วบ้านล่ะ บ้านก็ออร์แกนิกได้ครับ ด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ มาตรฐาน USDA สหรัฐอเมริกา กลิ่นอ่อนที่สุดจาก TOA จึงเข้าอยู่ได้ทันที สี TOA Organic Care
ทำไมเรื่องความแซ่บบิวกินถึงยกให้นิชชิน เพราะมีทั้งรสเผ็ดสไตล์ไก่เผ็ดเกาหลีแซ่บแบบไทยรสกุ้งมังกรผัดกะปิพริกแห้ง และน้องใหม่รสหม่าล่าสไตล์เสฉวน เอกลักษณ์ความอร่อยแซ่บหลากสไตล์ที่โดนใจบิวกินนิชชิน
เช้านี้ผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นความสุขง่ายๆ ด้วยเนสกาแฟเรดครับ ที่เติมความสุขจากกาแฟสองสายพันธุ์ หอม กลมกล่อม เริ่มต้นเช้าดีๆด้วยกันนะครับเนสกาแฟเรดครับ
Pringles แค่เปิดปังสุดหยุดไม่อยู่
เมื่อไอแบบมีเสมหะ ใช้แนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะยังมีประสิทธิภาพ มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม เม็ดฟูละลายเสมหะบรรเทาอาการไอแนกลองผลิตในเยอรมนี
ผิวทั้งสกปรกทั้งหมอง เช็ดออกได้เลย ครั้งแรกการนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีที่มีวิตามินซีผสานไมเซล่าดูจับดุจแม่เหล็กช่วยขจัดสิ่งสกปรกความหมองคล้ำรู้สึกผิวดูใสทันที ใหม่การนิเย่ไมเซล่าวิตามินซีการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
มาช่วยกันหน่อย
เขาเหรอ
ไม่ต้องห่วง นี่รสดีสูตรใหม่ ที่ผสมวัตถุดิบจากธรรมชาติ ทั้งกระเทียมพริกไทยและเนื้อหมู อร่อยกลมกล่อมกว่าเดิม
เละหมดละ หอมกระเทียมจัง
รสหมูเน้น
ๆ ล้ำขนาด
อร่อยขึ้นเนอะ
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
แม่ให้รักครอบครัวเรา รักที่เราสนุกจัดเต็มกับทุกเรื่อง ถึงแม้ต้องเจอสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่แฝงอยู่ได้ถึง 99.9% ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
กินน้อยไม่ครบห้าหมู่ลองดื่มเสริมดูเนสเล่บูส
หนึ่งแก้วสารอาหารห้าหมู่มีสองโปรคู่หู
โปรตีนเวย์โปรไบโอติกทุกวันเนสเล่บูสออปติมัมช่วยให้แข็งแรง
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
คุณชอบแบบไหน ให้หน้าดูสว่างกระจ่างใส ต้องจุฬาเฮิร์บแตงโม ช่วยลบเลือนฝ้าแดด ก็จุฬาเฮิร์บลำไย ช่วยลดเลือนริ้วรอย ก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแผ่นชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะ ผิวสวยจริง จุฬาเฮิร์บ
หลายคนอาจมองทัน แล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
ผักสด
รังสรรค์ทุกช่วงเวลาของคุณ ด้วยมอคโคนาโกเครมาใหม่ ให้เต็มรสอาราบิก้าผสานชั้นเครมาที่นุ่มละมุน สัมผัสความหอมอร่อย ใหม่มอคโคนาโกเครมา
โห ไม้ด่างยังแพง แต่ผิวโดนแดดซ้ำๆจนคล้ำด่างพัง อยากผิวดูใสปัง ต้องซิตราไมคซิสผสานสารสกัดโสมเกาหลี วิตามินซี กันแดด10 เท่า ช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใส ผิวตัวดูใสเด้งราวกับผิวหน้า ใหม่ซิตรา
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
เห็นตามโซเชียลครับเขาทานกันเราก็เลยอยากลองดูบ้างสดหวานอร่อยดีครับผม
ตัวพยาธิเองเนี่ยจะใช้ทะลุเยื่อบุนะครับของลำไส้หรือพวกกระเพาะอาหารก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปวดท้องเฉียบพลันหลังจากที่กินพวกปลาหมึก
โอ้ยหันไปมองยุบยิบยั่วเยี้ยทางฝั่งคุณสุภโชคทีไรยังขนลุกไม่หายเลยคุณผู้ชมฮะสิ่งนี้อาจจะเข้าไปอยู่ในลำไส้ในร่างกายเราได้ทุกครั้งที่ไปเสี่ยงกินหมึกสดหมึกช็อตแบบนี้นะฮะแม้จะมีการออกมาเตือนนั่นดูปรากฏว่าคุณชิมยังสุภโชค
ยัง
หมึกช็อต
ญี่ปุ่นชิมแล้วแต่ที่บ้านเรายังไม่เคย
นั่นแหละฮะคือเตือนกันก็แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่พอไปถามผู้ประกอบการที่ขายหมึกช็อตเป็นปลาหมึกสดๆหรือว่าจะเป็นซาชิมิเนี่ยเขาบอกว่าข่าวที่เกิดขึ้นหรือกระแสที่เกิดขึ้นไม่ได้กระทบต่อยอดขายเพราะว่ามีเท่าไหร่ขายหมดทุกวันเลยฮะแต่ว่าเรื่องนี้หมอแลบแพนด้าเขาฝากเตือนไงเขาก็โพสต์เอาไว้นะครับคุณผู้ชมว่าอาจจะเกิด ภาวะติดเชื้อพยาธิแบบนี้ในช่วง 12-24 ชั่วโมงหลังจากที่กินหมึก